ต้นประดู่ ตัวนี้จะอ่านถ้าเป็นภาษาบาลี เดี๋ยวอ่านให้ดู ตัวนี้นะครับ จะอ่านเป็นสึไม่ได้นะครับ ต้องมีงองูด้วยนะครับ ต้องมีงองูกำกับด้วยนะครับ ภาษาบาลี ถ้าเป็นสระอึนี่ คือเขาจะไม่ใส่งองูขึ้นมา ถ้าเป็นภาษาบาลี มันจะอ่านว่าสิงห์นะฮะ สะกดด้วยงองู แต่ถ้าสึ สึคำเดียวนี่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับ สึนี่ มันจะแปลว่า ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนี่ <laughs> จะแปลว่าฝั่งทะเลนะครับ มันจะอ่านสึไม่ได้ มันจะต้องอ่านเป็นสิงห์นะครับ เป็นอ่านว่าเป็นสิงห์นะฮะ สิงสปา สิงสปา เป็น อาการันต์อิตถีลิงค์นะครับ แจกตามกัญญานะครับ คำนี้